วันนี้พวกเราพาเพื่อนๆมาเจอกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าจับตามองมากในปีนี้ นั่นก็คือ Honda Jazz ปี สองพันยี่สิบห้า รถแฮชแบ็กยอดนิยมที่มีการพัฒนาใหม่แบบทั้งคัน ไม่ใช่แค่การปรับหน้าตาเล็กน้อยเท่านั้น แต่มีทั้งเทคโนโลยีใหม่ฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย และการออกแบบที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว เริ่มจากการออกแบบภายนอก Honda Jazz รุ่นนี้มาในสไตล์ที่ทันสมัยมากขึ้น ด้วยเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวมีมิติมีความกระชับแต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Jazz เอาไว้ชัดเจน กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ดูเรียบหรู ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ทั้งไฟต่ำและไฟสูงพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบเลเซอร์ไกลเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นเวลาขับขี่ในทุกช่วงเวลา บอดี้ของรถรุ่นนี้มีความแอโรไดนามิกมากขึ้น น้ำหนักเบาลงแต่ยังแข็งแรงด้วยโครงสร้างที่ใช้วัสดุเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง ช่วยลดการสั่นสะเทือนและให้ความมั่นใจในการควบคุม ตัวรถดูทันสมัยด้วยการใส่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นขอบประตูสีดำล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดกระทัดรัดแต่ดูเป็นแบบพรีเมียม ในส่วนของภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่าให้ความรู้สึกหรูหราเกินตัวมาก วัสดุตกแต่งภายในมีคุณภาพดีเบาะนั่งสไตล์ใหม่ที่รองรับสรีระได้ดีขึ้น พื้นที่ภายในกว้างขวางทั้งตอนหน้าและตอนหลัง แม้จะเป็นรถเล็กแต่ก็ไม่รู้สึกอึดอัด โดยเฉพาะที่นั่งด้านหลังสามารถพับได้แบบอเนกประสงค์ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระตามการใช้งานจริงของผู้ใช้ ระบบหน้าจอสัมผัสกลางแบบใหม่มีขนาดใหญ่ขึ้น ใช้งานง่ายรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้งระบบ Android และ iOS มีฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียงและยังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านบลูทูธได้อีกด้วย ระบบเครื่องเสียงคุณภาพดีให้เสียงที่คมชัด เหมาะกับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน Honda Jazz ใหม่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัยมากขึ้น ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคันระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับในเมืองหรือช่วงรถติดหนัก ในด้านของขุมพลัง Honda Jazz สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Hybrid ไอ เอ็ม เอ็ม ดี ที่เน้นความประหยัดน้ำมันและแรงบิดที่ตอบสนองได้รวดเร็ว ไม่ต้องใช้กำลังเยอะก็สามารถพารถพุ่งออกไปได้ดี เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างลงตัว ช่วยลดการปล่อยมลพิษและประหยัดพลังงานได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบช่วงล่างของรถปรับปรุงใหม่เพื่อให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลแต่ยังคงความแม่นยำในการควบคุม แม้จะเข้าโค้งหรือเจอถนนที่ไม่เรียบก็ยังรู้สึกมั่นใจ ไม่เด้งไม่โยนจัดว่าเป็นรถเล็กที่ให้ฟีลลิ่งแบบรถใหญ่เลยทีเดียว พวงมาลัยไฟฟ้ามีการตอบสนองที่ไว น้ำหนักกำลังดีขับในเมืองก็สบายหรือจะออกต่างจังหวัดก็ไม่เหนื่อย สำหรับใครที่ห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา รุ่นนี้ยังคงขึ้นชื่อในเรื่องความทนทาน อะไหล่หาง่าย และราคาซ่อมบำรุงที่ไม่สูงเกินไป นอกจากนี้ยังรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้อีกด้วยทำให้ค่าใช้จ่ายในการใช้งานประจำวันไม่บานปลายแน่นอน ในมุมมองของไลฟ์สไตล์ผู้ใช้ Honda Jazz รุ่นใหม่นี้ถือว่าตอบโจทย์คนเมืองได้ดีมาก ทั้งในเรื่องของขนาดที่คล่องตัวแต่ยังคงมีพื้นที่ใช้สอยที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานคนโสดคู่รักหรือครอบครัวเล็กๆ ก็สามารถใช้งานได้อย่างลงตัวมีฟังก์ชันที่เชื่อมต่อโลกดิจิทัล ระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ประหยัดน้ำมันในระดับแนวหน้า อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือการเก็บเสียงที่เงียบขึ้นกว่ารุ่นเดิมมาก ทำให้เวลาขับขี่ในเมืองหรือบนทางด่วนจะรู้สึกสบาย ไม่รบกวนด้วยเสียงลมหรือเสียงจากพื้นถนน และยังเพิ่มความเป็นส่วนตัวภายในห้องโดยสารได้มากขึ้น ใครที่ชื่นชอบการตกแต่งหรือคัสตอมรถ Honda Jazz รุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เช่นกัน เพราะมีอุปกรณ์แต่งแท้จากศูนย์ให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันล้อแม็กเบาะหนัง หรือแม้แต่ชุดแต่งภายใน